พลอยนะครับกล่องเครื่องพลอย ที่เราเห็นอยู่นี้ครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้าน เจ เจมส์ จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ ของเครื่องเพชรเครื่องพลอย ที่สวยงามๆนะครับที่เอามา โชว์ให้ท่านดูนะครับ ความสวยความงามของพลอยนี่ไม่ต้องตื้อหรือก็ ไป คะยั้นคะยอให้ท่าน ซื้อนะครับอยู่ที่ตามกำลังทรัพย์ตามกำลัง ถ้าท่านมีท่านก็ซื้อไม่ต้องไป ตื้อนะครับพวกเพชรพลอยเนี่ย ความสวยเขาเรียกความสนใจของเขาเองคุณค่าของเขาแสงแวววาวของเขา ความสวยงามของเขาจะดูดคนสนใจเอง ขายพลอยนี้ไม่ต้องไปตื้อไป ทำให้ท่านรำคาญ ถ้าคนมีฐานะเขาก็จะซื้อเองเลยเหมือนคน สวยเนี่ย ไม่ต้องไปตื้อให้เขารักมีแต่เขามาตื้อเรา <laughs> คนที่มีความสวยเนี่ยโดดเด่น มีคุณสมบัติพิเศษเกิดมาสวยเนี่ยมีแต่ผู้ชายมาตื้อมาลุมมาตื้อ ไม่ต้องไปเล่ขายเล่เสนอว่า ขายไม่ออกนะครับเหมือนพลอยนะครับพลอยสวยนี่ไม่ต้องตื้อ วางไว้คนก็สนใจถามนะครับ เหมือนผู้หญิงสวยเนี่ยมีคนแอบมอง แอบชอบแล้วก็มาตื้อนะครับแย่งกันฆ่ากันตายก็เพราะความสวยความงามนี่ครับรูปร่างหน้าตา ทำให้ผู้ชายไหลหลง กลับไปนอนฝันค้างนอนไม่หลับ นะครับ เพชรพลอยเหมือนกันนะครับ คู่กับสาวสาวสวยๆหรือไม่สวยก็ใส่ได้เพิ่มความสวย ใส่แล้ว ดูดีขึ้นเยอะครับ ท่านใส่พลอยแล้วจะดูดีขึ้นโดดเด่นขึ้นนะครับ เป็น สิ่งที่มหัศจรรย์หินสีสวย มีอำนาจมี พลังอำนาจมีความ โดดเด่นช่วยให้ ตัวเราเรือนร่างเราเกิดความโดดเด่นเกิดบารมี เกิดความเชื่อถือเกิดความขลังขึ้นมานะครับ ก็พูดไปตาม เขาโครงเรื่องนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ